คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นั่นเองนะดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะราศีก็ตามวันเกิดส่วนลัคนาจะต้องมีการผูกดวงเนาะดูตามเวลาเกิดด้วยนะคะใครยังไม่รู้ก็ทักมาหาหมอก็ได้หรือว่าคลิกลิงก์ที่ description นะหมอแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อเอาไปเทียบตารางกันดูนะเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะใบแรกเลยของชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์ ในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เหมือนคนต้องอยู่กับคนหมู่มากนะ ในเดือนพฤศจิกายนอ่ะคุณต้องอยู่กับคนหมู่มากเพราะฉะนั้นแล้วเรามัดระวังในเรื่องของการสื่อสารให้ดีพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้แล้วมันจะปลอดภัยเนาะนะคะต่อมาค่ะ การเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกเลยผลิดอกออกผลมากสิ่งเดียวสิ่งใดๆที่คุณกระทำนะการงานธุรกิจอะไรที่คุณลงทุนไว้นะผลิดอกออกผลให้คุณได้เชยชมความงดงามแน่นอนนะ เงินไหลกองทองไหลมามากๆแน่นอนนะต่อมาค่ะสิ่งแวดล้อมต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ นะเพื่อนฝูงพี่น้องนะอาจจะมีอะไรให้เราช่วยเหลือนะเราก็ต้องช่วยเหลือเขาในขณะเดียวกันคนที่เป็นที่พึ่งหลักๆจะเป็นตัวเราเองมันเหมือนกับว่าเราจะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จเหมือนคุณจะได้เรียนรู้หรือว่ารู้จัก connection ใหม่ๆสังคมใหม่ๆด้วยนะ นะเหมือนจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากการที่คุณอาจจะเดินทางข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ต่อมาเรื่องของความมั่นคงกันบ้างเป็นอย่างไรโอ้ต้องบอกเลยนะความสามารถของคุณศักยภาพของคุณจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในชีวิตบ้านที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆคุณมีแน่นอนเพราะความสามารถของคุณเลยความสามารถล้นเหลือมากๆต่อมาค่ะ เรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องนะช่วงเวลานี้เขามีความคิดเป็นของตัวเองสูงนะสื่อสารดีๆค่ะสื่อสารดีส่งผลดีสื่อสารไม่ดีอาจจะทำให้เขา ควบคุมเขายากนะเพราะฉะนั้นแล้ววัยรุ่นนะอาจจะต้องมีการควบคุมดีๆนิดหนึ่งนะลูกหลานบริวารลูกน้องก็แล้วแต่รวมไปถึงในเรื่องของการงานใหม่ๆถ้าคุณคิดกำลังจะทำอะไรใหม่ๆต้องบอกเลยว่าคุมสติตัวเองให้ดีเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆอาจจะทำให้คุณกังวลพอกังวลมากไปคิดไม่ออกเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นๆนะในเรื่องของสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกหลานบริวารลูกน้องการควบคุมคนหรือแม้กระทั่งเรื่องของงานใหม่ๆก็แล้วแต่นะ ปัญหาอุปสรรคมีอะไรไหมต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคคือการเริ่มต้นนี่แหละคุณน่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่คุณอาจจะยังไม่ค่อยรู้เพราะฉะนั้นแล้วการเตรียมตัวก็คือการไปศึกษาค้นคว้าความรู้ความเข้าใจในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่คุณจะทำให้มากนะเมื่อคุณศึกษาเรียนรู้มากต้องบอกเลยคุณผ่านไปได้อย่างแน่นอนทีนี้ในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะความรักเป็นอย่างไรในช่วงนี้ความรักนะถ้าโสดอยู่จะได้เจอคนใหม่ๆถ้าสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่ต้องบอกว่าทำให้หัวใจคุณสู้ซ่านะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ นะ หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันแล้วมันจะทำให้ความรักสดใสซาบซ่า14อีกครั้งแน่นอนนะต่อมาค่ะ มีอะไรที่ต้องระวังไหม สิ่งที่ต้องระวังคือความ มองโลกในแง่ดีของคุณบางครั้งบางทีคุณมองโลกในแง่ดีนะเชื่อคนง่ายนี่อาจจะทำให้คุณเสียหายหรือว่าต้องเสียอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นแล้วมีสติอยู่กับตัวเสมอแล้วพยายามรู้จักคนต่างๆหรืออะไรต่างๆศึกษาข้อมูลให้ดีให้รอบด้านก่อนที่จะตัดสินใจเชื่อสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะต่อมาค่ะ เรื่องของความสุขเป็นอย่างไรต้องบอกเลยช่วงเวลานี้นะคุณมีสิ่งที่แพลนไว้ว่าอยากจะทำอยากจะมีเยอะมากในเดือนพฤศจิกายนนี้เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามัวแต่คิดนะลงมือทำแล้วมีโอกาสจะสำเร็จเนาะ ต่อมาเรื่องของการงานการกระทำอะไรต่างๆคุณบ้างในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรเหมือนกับว่า ในเดือนพฤศจิกายนนะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากทำอย่างที่บอกไปนะแล้วต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณลงมือทำคุณจะรู้คุณจะได้ไงเพราะฉะนั้นแล้วในเดือนพฤศจิกายนอย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่ฝันให้ลงมือทำแล้วฝันนั้นจะเป็นจริงเนาะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของ โชคลาภบ้างมีโชคมีลาภไหมในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าโชคลาภมาจากการทำมากกว่านะเพราะฉะนั้นแล้วลงมือทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วโชคลาภที่ดีจะเข้ามาหาคุณสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะในเดือนพฤศจิกายนอยากได้อะไรลงมือทำค่ะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีโอกาสประสบความสำเร็จตามสิ่งที่หวังแล้วก็ตั้งใจสุดท้ายค่ะเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือภาพรวมเป็นอย่างไรช่วงเวลานี้ ให้มีสติอยู่กับตัวให้มากจะดีจะเสียก็อยู่ที่ตัวเรานะจะดีจะเสียก็อยู่ที่ตัวเราเพราะฉะนั้นมีสติในทุกๆย่างก้าวในทุกๆอย่างที่จะกระทำค่ะถ้ามีสติแล้วต้องบอกเลยอะไรๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะด้วยสองมือและสองขาแล้วก็สติปัญญาของเราจะทำให้เราผ่านพ้นจุดต่างๆไปได้ด้วยดีแล้วก็เลือกทางที่ถูกที่ควรได้เพราะฉะนั้นมีสติอยู่กับตัวและทุกอย่างจะดีเองนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์นะคะใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นค่าครูให้กับแม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย